สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน การทำนายก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะ ชาวเมษเนี่ย มี พระเกตมาอยู่ในเรือนการเงินนะ นะคะ ประกบกับ มฤตยู ซึ่งส้มก็มองว่าในเรื่องของการพิจารณาวางแผน ในเรื่องของความคิดที่จะทำให้เกิดลู่ทางในการทำมาหากินน่ะ ความคิดไอเดียที่จะทำให้เกิดเงินน่ะ อันนี้ดีมาก นะคะ คือ ต้องเรียกง่ายๆว่ามีไอเดียพารวยอะนะ เออ ดีมากๆเลยนะคะ รู้ว่าต้องทำธุรกิจยังไงในช่วงนี้นะ มันถึงจะทำให้มีเงินเข้ามานะคะ ต้องทำงานยังไงนะคะ ถึงจะให้เจ้านายรักใคร่อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ทำงานยังไงให้ประสบความสำเร็จ นะคะ ซึ่งก็เกิดจากการที่ มีพระเกตนะคะ ซึ่งโดดเด่นในเรื่องของความคิดการวางแผนและเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ นะคะ ดีนั่นเอง แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังนะ ส้มมองว่าเป็นเรื่องของ ดาวเจ้าเรือนชะตาคุณน่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเจอกับอาทิตย์นะ นะคะ ก็คืออังคารนะ อังคาร ดาวเจ้าเรือนราศีคุณน่ะ ไปเจอนะคะ กับ อาทิตย์ จะมีบางช่วงที่อารมณ์ร้อนๆนะคะ ก็ก็ ให้พิจารณาทุกอย่างนะคะ ด้วยเหตุผลนะคะ ใช้อารมณ์ให้น้อยลงเท่าที่จะทำได้ แล้วคุณจะพบว่ามันไม่ได้มีอะไรแย่ รอบนี้ดาวพฤหัสบดีในเรือนชะตาคุณน่ะ เขามีการเดินถอยหลัง นะคะ เขาเป็นราชาโชคอยู่แล้ว แต่เขามีการเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ถ้าเกิดไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรที่อาจจะรู้สึก ไม่ได้ดั่งใจ แล้วชาวเมษนะคะ อาจจะพิจารณาด้วย การที่ใช้อารมณ์เยอะเกินไป ไม่ได้พิจารณาให้ถ่องแท้ เราอาจจะเกิดสภาวะที่มันไม่ได้ดั่งใจแล้วมันเครียดได้ เพราะฉะนั้นให้ใช้จุดแข็งของดาวพฤหัสบดีก็คือการเรียนรู้การใช้เหตุผลนะ ดาวห้าดาวพฤหัสเนี่ย คือการเรียนรู้ใช่ไหม ดาวครูนะ เป็นการใช้เหตุผล เพิ่มเหตุผลเข้ามาไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไร ใช้ความนิ่ง ใช้เหตุผลตรรกะเยอะๆ แล้วคุณจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ด้วยดีนะคะ นะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะ เริ่มจากงานกันก่อนนะคะ Page of Wands หัวกลับนะ ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงเรื่องที่คุณไม่มั่นใจ นะ เอ่อ คุณอาจจะมีเรื่องที่อยากจะทำใหม่ๆ ในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ ในเรื่องของงานอะไรที่แบบเก็บเงียบเอาไว้ ไม่ได้บอกใคร นะคะ แต่สุดท้ายมันจะมีการเปิดตัวหรือทำได้สำเร็จนะคะ ดีมากๆนะ สิบหก เป็นต้นไปนะคะ บอกเลยว่าดี หลายๆอย่างดีมาก ขึ้นไพ่ สี่ไม้เท้าเลยนะ ดีมากนะคะ ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล มีกัลยาณมิตรนะคะ หลาย หลายคน หลายท่านนะชาวเมษ มีกัลยาณมิตรในการทำงานที่ ที่ดีมากๆนะ คอย support ทำให้โปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าดีมาก แล้วบางทีอ่ะเราไม่ต้องไปขอความช่วยเหลืออะไรจากเขาเยอะนะ เรียกง่ายๆว่ามีเพื่อนร่วมงานที่แบบมองตาก็รู้ใจ ในทิศทางที่ดีนะ นะคะ มีการเปิดโปรเจกต์ใหม่ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ค่ะคือไพ่อ๋อเก้าไม้เท้า มีชั้นเชิง มีความฉลาดในการทำงาน รู้สึกว่าไม่อยากทำงานอะไรที่มัน หนักจนเกินไป เราจะพยายามผ่อนคลายตัวเองด้วย นะคะ แม้ว่าจะมีงานเต็มเลยข้างหลังนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เราจะพยายามผ่อนปลนให้กับตัวเอง แม้ว่าจะมีใครมาเครียดกับเราแต่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก นะ ในช่วง สิบหก เป็นต้นไปถึงประมาณวันที่ สิบห้า เนี่ย ดีมากๆ บอกเลยว่าหลายๆอย่างดีนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเขียนนะ การสื่อสารที่เกี่ยวกับการเขียนเนี่ย โดดเด่นมากเลยนะคะ โดดเด่นมากนะ ไม่ต้องพูดเยอะ อ่า เป็นงานที่ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> นะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับในเรื่องของการขนส่งโลจิสติกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับงานที่ทำที่เกี่ยวกับ organize งานที่เป็นการจัดจัดงาน organize อะ ที่มันอยู่ในงาน organize ทุกอย่างอะ เออ นะคะ ก็จะทำได้ดีมากๆนะคะ งานที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง interior อะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะ อืม นะคะ มีงานเยอะหน่อยนะ ช่วง ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า งานเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็มีคนช่วยอีกแหละ บางทีเป็นคนในครอบครัว support จิตใจ เป็นเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือ ทำให้มองเห็นสว่าง ทำให้มองเห็นแสงสว่างรำไรนะ เมื่อสักครู่นี้คือคำพูดมันไปก่อน นะคะ คำพูดไปก่อนสมองแล้วค่ะ นะ คือ ทำให้คุณเห็นแบบว่า แสงสว่างรำไรนะ เออ นะคะ คุณรู้สึกว่าถึงงานเยอะแต่เราไม่หวั่นนะ นะคะ สำเร็จแน่นอน สำเร็จจริงๆ นะคะ Nine of Cups นะคะ มีโอกาสเข้ามาด้วย โอกาสในเรื่องงานเงิน คือส้มมองว่าดวงโดดเด่นในเรื่องผู้อุปถัมภ์จริงๆค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น ในระดับเจ้านายลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานดีกับคุณหมดเลยนะ ดีมากๆ ได้รับโอกาสได้รับรางวัล เออบางคนได้รับรางวัลในการทำงานเนี่ย ได้รับรางวัลด้วย นะคะ คือทำผลงานเป็นที่พอใจอะไรต่างๆนะ หรือทำธุรกิจ ได้รับการยอมรับได้รับรางวัลการันตีแบบนี้ค่ะ ได้รับโอกาสดีๆ งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะ และงานที่เกี่ยวกับพวกน้ำมัน โดดเด่นโลจิสติกอีกแล้วนะคะ การขนส่ง ดีมากนะ ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ค่ะ ขึ้นไพ่ The Hangman หัวกลับ ซึ่งเป็นสภาวะที่เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องที่ทำให้ไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งมันอาจจะมาจากบริวาร บางคนนะ บางคน ส้มไม่อยากให้คุณ โฟกัสกับเรื่อง บริวารบางคน นะคะคำพูดของคนบางคน มีค่ะ เผื่อใจไว้สักนิดเนาะ นะคะ อาจจะมีเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะคะ ในช่วงปลายปลายเดือน นะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าเรื่องดีๆเนี่ยมันเข้ามาเนี่ย เป็นสิบวันนะ <laughs> แล้วเรื่องที่มันอาจจะมีไม่โอเคสักหน่อย นะคะ อาจจะมีเข้ามาบ้าง นะคะ สี่ห้าวัน สองสามวันก็ พยายามมองผ่านให้ไวที่สุดนะ อย่างที่บอกว่าให้ใช้เหตุผล ในการคิดนะคะ นะ โฟกัสสิ่งที่ดีกับเราดีกว่า ในเรื่องของเงินนะคะ เรื่องเงินส้มมองว่า คุณเก็บหอมรอมริบในเรื่องเงินอย่างดีนะ พยายามที่จะจำกัดในเรื่องการใช้เงินกับตัวเอง วางแผนในเรื่องการใช้เงิน แม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะ และรายจ่ายส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ นะรายจ่ายส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับ การเปย์คนในครอบครัว บางคนซื้อที่ดินซื้อบ้านมีเกณฑ์นะคะ เพื่อความสุขคนในครอบครัว บางคนเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่เนาะ นะคะ ดูแลคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายในเรื่องของ เอ่อ พอประมาณวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปก็การเดินทาง อาหารและน้ำนะคะ ค่อนข้างเยอะ นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือช่วงประมาณวันที่อย่างที่บอกค่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะ ระวังเรื่องเงินที่อาจจะมีช็อตได้นะคะ นะ อาจจะมีไม่โฟลว์ไม่คล่องได้เนาะ เพราะฉะนั้น ให้ดูแลจัดการณวันที่ประมาณนี้ด้วยนะคะ บางทีเรารู้สึกเราจัดการดีแล้วแหละ แต่มันจะไปหลุด มันอาจจะมีไปหลุดอะ ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบอะหลุดใช้เงินน่ะ เออหรือกินตามใจปาก มันก็เป็นเงินเยอะอยู่เนาะ นะคะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าหลุดเนาะเพราะว่าช่วงห้าวันสุดท้ายปลายเดือนมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะนะคะนะ สุขภาพค่ะ สุขภาพชาวเมษนะคะ สายตานะ สั้นเพิ่มหรือเปล่ายาวเพิ่มหรือไม่นะคะไปเช็คดูนะคะนะ สายตาเลยแหละ ช่วงนี้อาจจะเพ่งเยอะเนาะนะคะ ทำงานนะอืม King of Cups นะคะไขมันค่ะ ไขมันเลย เอ่อของหวาน เบาหวานนะคะ เพราะว่าเห็นอยู่ว่าทานน้ำหวานเยอะจริงๆนะคะบางทีเครียดๆอ่ะ งานเยอะหรืออะไรมันเครียด นะคะทานน้ำหวานเยอะเหมือนกัน อืม <laughs> อาจจะต้องดูแลเรื่องนี้นะส้มส้มเข้าใจนะว่าชาวเมษรู้นะคะว่าตัวเองเสี่ยงกับโรคอะไรบ้างนะ The High Priestess ไพ่ใบนี้คือเรื่องของการที่คุณมีเซนส์และลางสังหรณ์ที่รู้แหละ หมอส้มไม่ต้องบอกหรอก <laughs> เรารู้ เรารู้ตัวดีอะไรอย่างเงี้ย ชาวเมษหลายคนอาจจะรู้สึกอย่างนั้น นะคะเออ ก็ ก็เป็นเรื่องฮอร์โมนก็ได้เนาะแล้วหลายคนอย่างที่บอกว่ามีเซนส์รู้ดีว่า เราเสี่ยงกับโรคอะไรเราต้องดูแลอะไรตัวเองบ้างก็ไปดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะคะ หลายคนอาจจะมีสถานพยาบาลที่มีคุณภาพอยู่แล้วที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ ถ้าเป็นอะไรก็รักษาก็หายแต่ว่าไม่เป็นจะดีกว่านะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภมาจากชาวพฤษภนะคะ หรือหิ้งพระ นะคะการทำใจให้สงบ ก็จะทำให้มีโชคลาภมากขึ้นนะคะนะ Four of Wands นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เลขที่บ้าน มาจากคนรักคู่ครองหรือว่าเพื่อนสนิทต่างเพศนะคะ เลขนำโชคชาวเมษนะคะได้ หนึ่งแปดศูนย์นะคะ หนึ่งแปดศูนย์หรือว่าหนึ่งแปดหนึ่งอ่านะคะ ส้มมองว่าคราวนี้ชาวเมษอาจจะมีโชคเพราะว่าพอพระเกศเข้ามาอยู่ในเรือนสำคัญเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่บางคนเนี่ย อาจจะมีโชคได้นะ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะคะแนะนำอะไรเห็นอะไร เพิ่มเติมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกาบ้างนะ Angel of Wisdom นะคะ เซนส์แรงลางสังหรณ์แรงมันเกิดจากประสบการณ์และการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะนะมันก็ทำให้เรา สามารถที่จะนำเอาไปใช้กับอาชีพของเราได้นะต่อเนื่องนะคะ Perfect timing นะคะ ช่วงเวลาที่สุขสมบูรณ์และช่วงเวลาที่ดี นะคะบอกเลยว่ามีเข้ามาแน่นอนนะคะ มีเข้ามาแน่นอน นะคะให้ให้ชาวเมษศรัทธาเอาไว้เลยแล้วก็เตรียมโอบกอดแล้วรับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะเพราะว่าส้มเห็นจริงๆว่า คุณไม่ควรที่จะเอาความคิดไปโฟกัสกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะ เพราะ เรื่องดีๆมันมีเป็นสิบอย่างแต่ว่าเรื่องไม่ดีอะนะคะมันมีแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไปโฟกัสเนาะเออนะคะรับพลังงานดีๆดีกว่า The best is yet to be นะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเออ เราเคยเจอสิ่งที่ดีๆมาแล้วมันมันจะมีอีกเหรอมันมีค่ะ มันมีสิ่งที่ดีมากกว่าเดิมที่รอคุณอยู่ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่ สำคัญก็คือ ความคิดของคุณเนี่ย นะ คลื่นความคิดมันมีความถี่มันมีพลังงานของมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องดึงดูดพลังงานดีๆจากความคิดดีๆของคุณเนี่ยศรัทธาว่ามันจะต้องมีนะ วันเวลาที่มันดีมากกว่าเดิมมันต้องมีแน่นอนนะที่คุณจะประสบความสำเร็จในการงาน นะคิดดีสิ่งดีๆก็เข้ามาค่ะนะคะ นางฟ้าค่อนข้างที่จะ เข้ามาตอกย้ำย้ำนะคะว่าเฮ้ยเรื่องดีๆมันมีนะแล้วคุณควรที่จะขอบคุณหรือว่าเหมือนกับ เอ่ออบกอดน่ะ เออรับพลังงานดีๆแล้วรู้สึกขอบคุณขอบใจแบบเนี้ย นะคะมันจะทำให้คุณน่ะหล่อเลี้ยงทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆมากกว่านี้ในอนาคตอีกนะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ